ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดดอกไม้สี่มุมเมือง เรามาซื้อ <laughs> ของไหว้พระ แล้วก็ เขาเรียกนะคืนนี้จะไปเปลี่ยนของไหว้พระวันนี้วันพฤหัสหนูจะเปลี่ยนทุกวันพฤหัสแล้วก็จะไปสวดมนต์คืนนี้แต่เรามาซื้อของไหว้ก่อน หลายซี everything jingle bell เลยทุกคน จะได้ปังๆไปด้วยกัน เดี๋ยวจะไปกินขนมจีนต่อตรงแถวแถว ตรงข้ามกับตลาดสองร้อยปีเนาะสองร้อยปี ไปไปกินขนมจีนเถอะหิวมากเอาของขึ้นรถก่อน ไปกินขนมจีนกันค่ะ ขนมจีนนึ่งรถติดเวอร์เส้นเนี้ย ติดจริงๆอะไรยิงอะไรงุยอะไรงุย ไปไปทุกคนกำลังจะไปกินขนมจีนกันค่ะแบบช่ำๆยังไง ผู้ชายหล่อมากอีบอม มาเติมลมผู้ชายบีควิกหล่อมากเร็ว ดู ผู้ชายหล่อมาก หลับได้ทุกที่ทุกเวลาหนูเอาแกงเขียวหวาน พิเศษ
จ้ะ
ลูกอะไร
เอาน้ำพริก
เอาน้ำพริกอีกหนึ่ง
น้ำน้ำพริก
ค่ะ
น้ำพริกหนึ่งธรรมดา
ค่ะ ธรรมดาหรือพิเศษพิเศษ
เอาพิเศษค่ะ
พิเศษเขียวหวานพิเศษ
ค่ะ
จ้า
น้ำเงี้ยวน่ากินมาก ผสมซีนน้ำเงี้ยว ดูดิ กระดูกหมู อยู่ตรงนี้ ตรงข้ามนี่ ขนมแกงเขียวหวาน ยกมาแม่มาขายก่อน ดูพริกเลย กินน้ำพริกไม่เป็นอ่ะ มันเป็นของภาคกลางปะน้ำพริกอ่ะ ของหนูน้ำไม่ต้องเยอะก็ได้ครับเอาแค่คลุกคลิก ว้าว นี่ เยอะมากมา อันนี้น้ำพริกของลูก ผักก็เยอะมาก เดี๋ยวต้องต่อด้วยน้ำเงี้ยว อืม อร่อย ดูผักก่อนลูก ดูดิ ผักสดน่ากินมาก เอาน้ำพริกมันต้องกินกับมะนาวด้วยเหรอ
อันเนี้ยเลิศใช่
หรอ
มันจะเปรี้ยวหวาน
สูตรลูกสาวเลยเหรอ ไม่ไม่กินน้ำพริกไม่เป็น
อร่อยไม่เผ็ด
หืมฉ่ำมาก ดูผักก่อน ขออนุญาตหยิบไข่สองใบ เร็ว รีบกิน นัตโตะหม่ำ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  good boy good boy หม่ำหม่ำ หม่ำหม่ำเก่งมาก ยังค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ แต่ความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปร ขนมจีนฉ่ำอ่ะ ดูผักก่อน สดมากทุกคน นี่คือผัก อยู่ตรงข้ามนี่นะ โรงพยาบาล ประทุมเวช เห็นหรือเปล่า นี่ อยู่ตรงนี้ ไข่ก็ต้องกินเป็นคู่นะ กินไข่ใบเดียวไม่ได้ กระถินคือสดมาก ผักกระถินนะ กินผักกระถินไม่เป็น เหมือนแต่ก่อนกินสตอไม่เป็น ทุกวันนี้ชอบมาก สตอกะปิกุ้งเวลากิน ของกินเยอะมากทุกคนแถวเนี้ย ตรงข้ามกับสองร้อยปี ตรงข้ามกับโรงพยาบาลปทุมเวช นี่กินแบบนี้ อ่าเยอะ อือหือ คิดถึงตอนเด็กๆ แม่หนูเอา <clears throat> น้ำเงี้ยวหนึ่ง
ทานนี่นะคะ
ค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆกินนิดเดียว
นิดเดียวเท่าไหร่คะ
หวาน
สองถ้วย
น้ำเงี้ยวที่ถูกต้อง นี่ หอมเจียว สีน้ำเงี้ยวคือ เจ็บจี๊ดมาก เบาๆเนาะ เบาๆแบบผู้หญิงตัวเล็กๆ เบาๆ <laughs> สวยอ่ะ <laughs> อยากกินอะไรก็ไม่รู้ว่าหวานๆ
อะไรอ่ะ
น้ำลำไย ตัวเองเปิดแกะให้เขาหน่อยเขาแกะไม่ได้ <laughs> แกะให้เขาหน่อยขอบคุณนะตัวเอง <laughs> น้ำลำไยทุกคน สดชื่น น้ำลำไยว้ายออกมาแล้ว ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้ มันใหญ่กว่ารูอ่ะ
จริงเหรอ
อืม เอามาปะ นี่ ช่ำ น้ำเงี้ยวน้ำใส เดี๋ยวไปดูหนังต่อ ที่เมเจอร์ เรื่องอะไรนะมานะมานะ ของไอ้จ้า <coughs> มานะมาอะไรสักอย่างมานะมาแมนอะไรสักอย่าง ชื่อหนังยังจำไม่ได้เลย จ้าเป็นนางเอกแล้วก็น้องนายณภัทรเป็นพระเอก น่าจะฮา ของหนูเท่าไหร่คะ
เหลืองก็ได้
มีไข่ด้วยนะสองฟอง
ใช่ของพ่อ ร้อยสี่สิบห้าบาทครับ เล็กเล็กกลาง สามค่ะที่เจ็ดสองร้อย ร้อยยี่สิบห้าเอ่อ ร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบห้า
แต่รู้แต่ว่าตอนนี้
ไปไปเถอะ
ไม่ใส่หรอกค่ะ
แถวนี้ของกินเยอะนะทุกคนตรงข้ามเนี่ย โรงพยาบาลปทุมเวชตรงข้ามมาเลย ร้านแถวแถวข้างๆร้านขนมจีนก็ของกินเยอะมากมีแต่ขนมของกิน นี่ ไปกลับเลยเนาะ กลับแล้วทุกคนไปทำธุระต่อ อยากกินอ่ะแต่ยังกินไม่ได้ของแปลกปลอม อิ่มมากทุกคนไม่ไหวแล้วดูดิ เหมือนคนท้องอยู่นั่นแหละ ไม่คลอดสักทีไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อจะหัวดำหัวทองตัวเล็กตัวสูงก็ไม่รู้ ไปกลับแล้ว ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝนจะตก ของกินเยอะมากแถวเนี้ยมานะทุกคนอยู่ตรงข้ามตลาดสองร้อยปีของกินแน่นเวอร์เนี่ยอยู่ตรงหน้าเทศบาลพอดีแถวๆนี้แหละ